อ้าวสวัสดีครับนักเรียนป .6 นะครับ6/1เรียนกับครูโดคาบที่4นะครับ6/2เรียนกับครูโดคาบที่5นะครับ วันนี้ครูโดไม่อยู่เนาะนะครับนักเรียนวันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่นะครับของการหารทศนิยมเนาะลูกเนาะนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นักเรียนหาตัวแทนนะครับถ้านักเรียนจดไม่ทันน่ะนักเรียนให้ตัวแทนมากดหยุด stop คลิปไว้นะครับ จดเสร็จแล้วนักเรียนค่อยกด play ไปต่อนะครับโอเคไหมนะครับ มาเริ่มกันข้อที่1เลยนะครับการหารทศนิยมนะลูกเนาะ การหารทศนิยมเนี่ยง่ายมากนะครับมีทำได้อยู่หลายวิธีนะครับแต่วันนี้ป .6 นะครับเรื่องวิธีแรกที่เราจะเรียนตอนป .6 เนี่ยนะครับก็เป็นวิธีที่เราจะต้องเปลี่ยนทศนิยมเนี่ยให้กลายเป็นเศษส่วนนะครับแล้วเราก็จะหารเศษส่วนนั่นเองนะครับมาดูนะครับ ตั้งสตินะลูกนะตั้งสตินะครับข้อที่1 0.08 นะครับหารด้วย 0.4 เห็นไหมครับนักเรียนวิธีทำคือตั้งสตินะเราจะ เปลี่ยนร่างนะครับ เราจะแปลงร่างเนี่ยจากทศนิยมเนี่ยให้กลายเป็นเศษส่วน ตั้งสตินะเราจะแปลงร่างทศนิยมที่เขาให้มาเนี่ยให้กลายเป็นเศษส่วนทีนี้พูดถึงเศษส่วนน่ะนักเรียนก็ขีดเส้นไว้รอเลยนะครับเพราะว่าจะแปลงร่างทศนิยมเป็นเศษส่วนนะตั้งใจดีๆนะครับ วิธีทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยลอกเลขข้างบนลงมาเลยลูกเนี่ยมันมีเลขอะไรนักเรียนก็ลอกลงมาใส่ข้างบนเลยโอเคไหมแต่ไม่ต้องเอาจุดมาโอเคไหมมันมีเลขอะไรนักเรียนลอกลงมาเลยแต่ไม่ต้องเอาจุดมาโอเคไหมครับข้างบนมี008เนาะนะครับนักเรียนก็ลอกลงมาเลย008เห็นไหมไม่ต้องเอาจุดมาโอเคไหมครับ ทีนี้นักเรียนสังเกตดูตรงนี้นิดนึง008เลข0ที่อยู่ตรงหน้า8เนี่ยลูกมันไม่มีค่านะครับนักเรียนมันไม่มีค่าถ้ามันไม่มีค่าโอ๊ยถ้านักเรียนไม่มีค่านักเรียนลบทิ้งเลยเอามาแค่8ตัวเดียวพอโอเคไหมครับ0ที่อยู่ข้างหน้า8มันไม่มีค่าโอเคไหม เสร็จปุ๊บขั้นตอนที่2นะครับให้นักเรียนดูจุดที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสิจุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมซูมดูสิจุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนักเรียนดูตัวที่อยู่หลังจุดสิมันมีกี่ตัวนะ มีกี่ตัวนะลูกมี2ตัวถูกต้องไหมครับ ถ้าหลังจุดมี2ตัวให้หนูใส่เลข0ไว้ข้างล่างเลย2ตัวโอเคไหมครับ ถ้าสมมุติว่าหลังจุดมี3ตัวครูโดเพิ่มให้ตัวหนึ่งถ้าสมมุติว่าหลังจุดมี3ตัวเห็นไหมมี3ตัวนักเรียนต้องใส่0กี่ตัวลูกข้างล่าง ต้องใส่0 3ตัว แล้วตามด้วยเลข1โอเคไหมแต่บังเอิญข้อนี้หลังจุดมีกี่ตัวลูกมี2ตัวนะครับนักเรียนก็ใส่0 2ตัวแล้วตามด้วยเลข1ทันทีโอเคไหมครับ อ่ะใส่ลงไป ถ้าไม่ทันนักเรียนกรอคลิปนะกรอคลิปไปดูต้นคลิปอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะต่อไปเครื่องหมายหาร นักเรียนก็ลอกลงมาลูกไม่มีอะไร นี่นักเรียนก็ลอกเครื่องหมายหารลงมา เอาตัวต่อไป 0.4 ใช่ไหมเราจะต้องเปลี่ยนร่างไอ้ 0.4 เนี้ยให้กลายเป็น เศษส่วนใช่ไหมลูกนะใช่ไหมนะครับก็คือ ให้กลายเป็นเศษส่วนนักเรียนก็ขีดเส้นเศษส่วนไว้รอ อ่ะข้างบนมีเลขอะไรบ้างข้างบนมีเลข0กับ4อ้าวก็เอาลงมาเขียนแค่นั้นเองโดยที่ไม่ต้องเอาจุดลงมานะครับเอา0กับ4เอาลงมาเขียนทีนี้0ที่อยู่หน้าเลข4มีค่าไหมไม่มีถ้ามันไม่มีก็ลบทิ้ง โอเคไหมครับก็เหลือเลข4ธรรมดา ต่อไป ดูตัวที่ดูจุด ดูตัวที่อยู่หลังจุดซิมีกี่ตัว มีตัวเดียวถ้ามีตัวเดียวก็ใส่เลข0แค่1ตัวแล้วตามด้วยเลข1โอเคไหมลูกทันไหมนะครับถ้าไม่ทันย้อนกลับไปดูอีกรอบนะ ทันไหมครับ เอา <laughs> ครูโดบอกว่าเครื่องหมายหารนะลูกให้ลอกลงมาใช่ไหม ครูโดกลับไปเขียนคูณเฉยเลยขอโทษทีนะครับเป็นเครื่องหมายหาร เป็นเครื่องหมายหารเนาะ โอเคไหมนะครับ อ่ะไปต่อนะครับบรรทัดถัดไป บรรทัดที่1มาบรรทัดที่2โอเคไหมลูก โอเคไหมนะครับอ้าวมีเลขอะไรก็เขียนลงมาไม่ต้องเอาจุดใช่ไหม0ข้างหน้าไม่มีค่าก็ไม่ต้องเอามานะครับอ้าวดูตัวที่อยู่หลังจุดว่ามีกี่ตัวเอาใส่เลข0ตามนั้นแล้วตามด้วยเลข1โอเคไหมเครื่องหมายหารลอกลงมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน0ข้างหน้าเลข4ไม่มีค่าเอาก็ลอกเลข4ลงมา หลังจุดมีตัวเดียวก็ใส่0 1ตัวแล้วตามด้วยเลข1โอเคไหมนะครับนี่คือวิธีการเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วน อ้าวการหารเศษส่วนนักเรียนก็ทำเป็นแล้วนี่นะครับจำได้ไหมการหารเศษส่วนนะ ตัวตั้งเหมือน ก็ทำเลยเหมือนเดิมตัวตั้งเหมือนเดิมเอา8ส่วน100เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจาก4ส่วน10ก็กลายเป็น10ส่วน4เห็นไหม ง่ายๆ จากนั้นอะไรที่ตัดทอนได้ก็ตัดให้มันเรียบร้อยนะครับ เอา0ตัด0นี่ไงตัดได้เอา4 1 4 4 2 8นี่ไงตัดได้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือเลข2คูณกับเลข1นะครับ แล้วก็ตรงนี้เหลือเลข10เนาะ อ้าวก็ส่วนด้วยเลข1ก็คูณกันให้มันเรียบร้อย อัปเดตลงมาแค่นั้นแหละ2 1เป็น2 10 1เป็น10เสร็จแล้วเห็นไหม เห็นไหมลูก เราก็ แปลงร่างกลับนะครับ จากทศนิยมก็แปลงร่างกลับให้กลายเป็นเป็นเศษส่วนก็แปลงร่างกลับให้กลายเป็นทศนิยมอ้าวใส่เลขข้างบนลงมาเหมือนเดิมก็คือเลข2 0ตรงนี้เห็นไหมลูกเนี่ยครูซูมนะ นี่0ตรงนี้ข้างล่างมี0กี่ตัวตัวเดียวเราก็นับ1และจุดนี่ไงนับ1และจุด นี่ทำเหมือนเดิมโอเคไหมครับ เรียบร้อยข้อที่1เอาจดลงไปนะครับหาตัวแทนมากด stop ไว้ ครูโดจะไปต่อข้อที่2แล้วนะครับหาตัวแทนมากด stop ไว้นะครับครูโดจะไปต่อข้อที่2แล้ว ปึ้มนะครับ เอามาข้อที่2เอาข้อที่2เนี่ยใครข้อ1ยังงงๆอยู่ข้อที่2ตั้งใจฟังนะลูกนะ step ที่1ตั้งสติ step ที่1เราจะเปลี่ยนร่าง จากจุดทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วน ขีดเส้นไว้รอโอเคไหม จะเปลี่ยนทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วนวิธีก็คือ เนี่ยเลขข้างบนเนี่ยลูกเลขในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีเลขอะไรบ้างหนูลอกลงมาให้หมดแต่ไม่เอาจุดลงมา ในกรอบสี่เหลี่ยมมีเลข5กับเลข6เนาะเนี่ยลอกลงมานะครับแต่ไม่เอาจุดลงมานะครับทีนี้ดูในช่องสี่เหลี่ยมสิจุดอยู่ตรงนี้หลังจุดมีกี่ตัวครับมีตัวเดียวถ้ามีตัวเดียวใส่เลข0กี่ตัวครับ ถ้ามีตัวเดียวหลังจุดมีตัวเดียวก็ใส่เลข0 1ตัวแล้วตามด้วยเลข1โอเคไหมลูกเนี่ยแปลงร่างเสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นไหม เอาเครื่องหมายหารลงมา เอาต่อไป อันนี้ก็แปลงร่างเป็นเศษส่วนเหมือนเดิมนะครับ ใส่เส้นไว้รอเหมือนเดิม อ้าวดูซิในกรอบสี่เหลี่ยมมี0กับ7ใช่ไหมไม่เอาจุดเนาะอ้าวลอกลากเขาเรียกว่าอะไรลอก0กับ7ลงมานะครับ ตั้งสตินะ ลอก0กับ7ลงมาโอ้ยนักเรียนจะเห็นว่าไอ้0ที่อยู่หน้า7เนี่ยลูก0มันไม่มีค่าเนาะลูกเนาะนักเรียนก็ลบทิ้งเลยไม่เอานะครับเอาแค่เลข7ก็พอ นะครับอ่ะมาดู จุดอยู่ตรงนี้เอาหลังจุดมีกี่ตัว มีตัวเดียวถ้ามีตัวเดียวก็ใส่0 1ตัวแล้วตามด้วยเลข1โอเคไหมครับ เอาขั้นตอนที่1แปลงร่างทศนิยมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่2ก็คือหารเศษส่วนธรรมดาเลยลูก หารเศษส่วนธรรมดาเลยตัวตั้งเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ลอกมาเหมือนเดิมตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจาก7ส่วน10ก็กลายเป็น10ส่วน7โอเคไหมนะครับนี่ต้องขีดเส้นให้ไหมลูกนี่ตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณเห็นไหมกลับเศษเป็นส่วนโอเคไหมลูกนะ อ้าวพอเปลี่ยนมาเป็นการคูณปุ๊บอันไหนตัดได้ตัดโอเคไหมครับอันไหนตัดได้ตัดอ้าว10ตัด10ตัดทิ้งเลยอ้าว7กับ56ตัดได้ไหม7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49นี่ไง7 8 56เห็นไหมลูกได้แล้วเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็10 1 10 10 1 10ใช่ไหมตัดทอนเรียบร้อยนะครับมันก็จะเหลือ อะไรอะ8ส่วน1คูณกับ1ส่วน1ใช่ไหม8 1ได้8 1คูณ1ได้1อะไรที่ส่วนด้วย1ก็คือตัวมันเอง นี่ไงเสร็จแล้วเรียบร้อย ทำไปทีละขั้นตอนลูกไม่ยากไม่ยาก ทำไปทีละขั้นตอนนะไม่ยากนะครับ อ่ะตัวแทนมากด stop ได้นะครับเดี๋ยวครูโดจะได้ไปข้อถัดไป อ่ะไปข้อถัดไปนะครับข้อที่3ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะตั้งใจฟังดีๆนะนักเรียน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนวนกลับไปดูอีกหลายๆรอบนะครับเพราะว่าครูโดไม่ได้อยู่ด้วย นะอ่ะดูข้อนี้ เหมือนเดิมอ่ะลูกเหมือนเดิม เราจะเปลี่ยนร่างจากทศนิยมเนี้ยให้กลายเป็นเศษส่วนก็แค่นั้นแหละเหมือนเดิมใส่ส่วนไว้รอเลย ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมีเลขอะไรบ้างหนูก็เอาลงมาเลยลูก หนูก็เอาลงมาเลยแต่ว่าไม่เอาจุดแค่นั้นเอง อ้าว2 4 3 6ใช่ไหม เอาลงมาเลยแต่ไม่เอาจุด ทีนี้มาดูจุดที่อยู่ในวงเล็บสิ ไม่ใช่วงเล็บดิ มาดูจุดที่มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม หลังจุดมีกี่ตัวนะเนี่ยนักเรียนดูสิหลังจุดมี1ตัว2ตัว3ตัวใช่ไหมลูก หลังจุดมี3ตัวเพราะฉะนั้นใส่เลข0กี่ตัว3ตัวเหมือนกัน หลังจุดมีกี่ตัวก็ใส่เลข0ไปตามนั่นแหละหลังจุดมี3ตัวก็ใส่เลข0ไป3ตัวแล้วตามด้วยเลข1โอเคไหม นะครับนี่คือวิธีการแปลงร่างจากทศนิยมเป็นเศษส่วนนะครับเอาลอกเครื่องหมายหารลงมา เอาต่อไปตัวข้างหลัง ก็แปลงร่างเหมือนเดิม นะครับเอาเขียนส่วนไว้รอ ในกรอบสี่เหลี่ยมมีเลขอะไรบ้างมีเลข1กับเลข2ไม่เอาจุดก็ลอกลงมาเหมือนเดิมแค่นั้นแหละ1กับ2อ้าวส่วนตัวส่วน นักเรียนก็ดูจุดเนี่ยลูกหลังจุดมีกี่ตัวล่ะก็มีแค่ตัวเดียวถ้ามีแค่ตัวเดียวก็ใส่0แค่1ตัวแล้วตามด้วยเลข1แค่นั้นเองโอเคไหม นะครับไม่ยากเนาะ โอ้ยเอาไหม ลบผิด อ่ะโอเค แปลงร่างเสร็จเรียบร้อยการแปลงร่างไม่ยากนะลูกคงไม่มีปัญหาเนาะนะครับอ่ะต่อไปมันก็จะเป็นการหาร เศษส่วนแล้วถูกต้องไหมนะครับอ้าวตัวตั้งเหมือน เดิมเนี่ยลอกตัวตั้งลงมาเหมือนเดิมจำได้ไหมอ้าวตัวตั้งเหมือนเดิม2 4 3 6ส่วนด้วย 1,000 เปลี่ยนจากหารเนี่ยลูกเปลี่ยนจากหารเป็นอะไร เปลี่ยนจากหารเป็นอะไร เปลี่ยนจากหารเป็นคูณและกลับเศษเป็นส่วนเห็นไหมจาก12ส่วน10กลายเป็น10ส่วน12ก็ตัดทอนเหมือนเดิมแค่นั้นแหละ เจอ0ตัด0แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็ตัดทอนไปข้อนี้ ครูโดจะลองเอา12ตัดไปเลยเดี๋ยวครูโดขอซูมแป๊บนึงนะลูกนะ นี่นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่เดี๋ยวครูโดจะตัด12ไปเลยแล้วกันเอาแม่12ตัดตามแนวทะแยงนี้ไปเลยแล้วกันคอยดูซิว่ามันตัดได้ไหมถ้าตัดได้มันจะแบบหารมันจะตัดแบบลงตัวไม่มีเศษลูก ถ้าตัดได้มันจะตัดแบบลงตัวไม่มีเศษครูโดลองตัดดูก่อนนะ มา12อะไรได้12ลูก12 1 12เห็นไหมเอาทีละตัวนะเวลาหารก็หารทีละตัวเวลาตัดก็ตัดทีละตัวนะลูกนะ อ้าว12 1ได้12แล้วเมื่อกี้ถูกต้องอ้าว12อะไรได้2มีไหม ไม่มีใส่0เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่12อะไรได้2มีไหม ไม่มีนะครับไม่มีใส่0เอาไปเอาเพื่อนมันมาอีกตัวหนึ่งกลายเป็น24ตั้งสตินะเอาใหม่นะเอาอีกรอบนะ นักเรียนต้องเอ๊ะแน่ อ้าว12 1 12ตัดเรียบร้อยเนาะนะครับเวลาตัดตัดทีละตัวจะได้ไม่งงนะครับเอาตัวแรกเลข2 12อะไรได้2มีไหม เนี่ยเดี๋ยวนี้12อะไรได้2มีไหมไม่มีถ้าไม่มีนักเรียนใส่0ไว้ก่อน แล้วไปเอาเพื่อนมันมาอีกตัวกลายเป็น24เห็นไหมครับอ้าว12อะไรได้24 12 1 12 12 2เป็น24โอเคไหม นะครับอ้าวตัวต่อไปเป็นเลขอะไร เลข3 12อะไรได้3มีไหมเนี่ยเอาตัวเดียวก่อน12อะไรได้3มีไหม โอ้ยฮัชิว โอ้ย อ้าว12อะไรได้3มีไหมลูกไม่มีเพราะ12 1เป็น12แล้วไง ไม่มีถ้ามันไม่มีก็ใส่0ไว้ แล้วก็ไปเอาเพื่อนมันมาอีกตัว อ้าว12อะไรได้36 12 1 12 12 2เป็น24 12 3เป็น36 เห็นไหมตัดทอนเสร็จละ นะครับอ่ะเราก็เขียนเศษส่วนที่ได้ใหม่มาเลย0 2 0 3อัปเดตมันลงมาแล้ว เอาอันนี้เหลือ100เนาะโดนตัดไปละ อันนี้เหลือ1ส่วน1โอเคไหม นักเรียนสังเกตเห็นศูนย์ที่อยู่ข้างหน้าไหมลูกมีค่าไหมถ้าไม่มีค่าก็ลบทิ้งนี่ไง เหลือ203คูณกับ1ละ เห็นไหมอ่ะบรรทัดถัดไปบนคูณบนล่างคูณล่าง203คูณ1ก็ได้203เอาข้างล่าง100คูณกับ1ก็ได้100นี่โอเคขยับจุดได้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่แปลงร่างกลับคืนเลยนะครับแปลงร่างกลับคืนข้างบน203หนูลอกลงมา ทีนี้ดูข้างล่าง ข้างล่างมี0กี่ตัวนะมี0 2ตัวเห็นไหมนักเรียนก็นับ2และจุดเลยนับ1นับ2และจุด ข้อนี้ตอบ 2.03 โอเคไหม นะครับ ค่อยๆทำถ้าไม่เข้าใจนักเรียนวนกลับไปดูตั้งแต่ข้อแรกอีก1ครั้งนะครับโอเคไหมนะครับทีนี้ แบบฝึกหัดนะครับถ้าไม่เสร็จไปทำเป็นการบ้าน เล่มม่วง หน้า อะไรหน้า102 6ข้อจัดการให้หมด ถ้าไม่เสร็จเอาไปทำเป็นการบ้าน อ้าวตัวแทนมากดหยุดไว้เลยครับแล้วก็ลอกลงไปลูก